สอนดูแหวนเสาห้าเนื้อเงินแบบชัดๆแท้ๆเป็นอย่างไร มีเกมมาเทียบให้ดูด้วยนะครับ ไปดูพร้อมกันครับกับผม เจดาวเทียมครับ
เจดาวเทียม รับเช่าพระหลวงปู่หมุนถึงบ้านให้ราคาสูง ท่านใดต้องการปล่อยพระหลวงปู่หมุน ส่งรูปเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือแฟนเพจเจดาวเทียมได้เลยครับ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจดาวเทียมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เจมีแหวนเสาห้า มหาเศรษฐีนะครับ สร้างปี 2543 นะครับ โดยแหวนรุ่นนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นแหวนที่มีงานเก๋ที่ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปศึกษาและไปชมพร้อมๆกันว่าของแท้เป็นอย่างไรควรดูตรงไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ แหวนรุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด2เนื้อนะครับ ก็คือเนื้อทองทิพย์จำนวนการสร้าง 5,000 วง และ เนื้อเงินนะครับจำนวนการสร้างเพียง 500 วงเท่านั้นนะครับ น้อยกว่ากันหลายเท่าเลยนะครับ โดยนะครับแหวนรุ่นนี้เนี่ย สร้างมาประมาณ 20 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อเงินนะครับจะ มีโอกาสโดนอากาศนะครับ และทำให้สีผิวเนี่ยออกเป็นดำๆแบบนี้นะ เป็นปกติของเงินนะครับ เมื่อโดนอากาศเนี่ย จะทำให้เกิดสีดำขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นปกติเนาะ วันนี้เนี่ยเจมี2วงพอดีนะครับ เป็นแหวนแท้ทั้งคู่นะ เดี๋ยวเจจะนำมา สอนให้ดูตำหนินะครับ จะได้ง่ายสำหรับพี่ๆที่กำลังเข้ามาศึกษาแหวนรุ่นนี้นะครับ เริ่มจากนะครับก่อนอื่นเลยนะ เราดูพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเจแนะนำนะครับแหวนรุ่นนี้เนี่ยมีเก๊ที่ดูอยู่ประมาณ 2-3 บล็อกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่เราควรดูนะเมื่อเรามีแหวนรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ ลักษณะใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ลืมบอกไปนะครับแหวนรุ่นนี้เนี่ยเป็นแหวนที่ ทำจากการหล่อนะครับ การหล่อก็ ทำให้แหวนรุ่นนี้มีโอกาสนะครับ ที่จะ หล่อเต็มหรือไม่เต็มนะครับ เท่ากับว่าบางจุดเนี่ยอาจจะมี ตำหนินะครับ มากน้อยนะครับ ติดมากติดน้อยนะ หรือว่า บางจุดเนี่ยก็ ถ้าผ่านการใช้มาเยอะๆนะครับ ก็อาจจะทำให้แบบ ตำหนิเนี่ยบางส่วนเนี่ยอาจจะแบบลบเลือนลงไปนะครับเราก็มาดูจุดที่แท้ดูง่ายๆกันดีกว่านะ นั่นก็คือ1เนี่ยจดจำลักษณะของใบหน้าหลวงปู่นะครับ เนี่ย ลักษณะวงนะครับ ใบหน้าหลวงปู่เนี่ยทำไมถึงให้จดจำใบหน้านะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เจคิดว่าเนี่ย ใครที่ได้แหวนมานะครับ เป็นแหวนปู่หมุนเนี่ยต้อง พยายามจดจำนะครับ รูปใบหน้านะครับ น่าจะต้องสั้นแบบนี้นะครับ ไม่ยาวนะครับ บางวงเนี่ยถ้าหน้าเป็นหน้ายาวเนี่ย ยาวนะครับ ไม่อ้วนแบบนี้จะเป็นหน้ายาวๆเก๊เลยนะครับ เป็นบล็อกเก๊นะครับ ถ้าหน้าหลวงปู่เนี่ยยาวขึ้นมาอย่างนี้นะครับ และผอมเนี่ย จะไม่อ้วนแบบนี้นะ จะผอมนะครับ จะเป็นพระเก๊ทันทีนะครับ เป็นแหวนเก๊นะครับ และส่วนที่2นะครับ ก็คือ เป็นตรงนี้ฮะ จีวรนะครับ จีวรที่พาดเส้นนี้เห็นไหม ถ้าจีวรตรงเนี้ยมีลักษณะหยิกนะครับ ไม่ตรงอย่างเงี้ย นั่นถือว่าเป็นพระเก๊ทันทีนะครับ เป็นแหวนเก๊ทันทีนะครับ มาดู นะครับมี2วงพอดีนะครับ เนี่ยเห็นไหม จีวรจะต้องตรงนะครับ จะไม่หยิกนะครับตรงนี้ก็เป็นรอยจากการหล่อไม่เต็มนะ เห็นไหม การหล่อเนี่ยจะมีตำหนินะครับ ไม่ได้เกิดจากการใช้นะ เห็นไหม จีวรต้องตรงนะครับ หน้าหลวงปู่ต้องสั้น เดี๋ยวเจเทียบให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม หน้าหลวงปู่จะเหมือนกันนะครับ จดจำลักษณะใบหน้าแบบนี้ไว้นะครับ พิมพ์พระเนี่ยจะต้องลึกนะครับ เนี่ย และรอบแหวนนะครับ จะเขียนคำว่า วัดป่าหนองหล่มเห็นไหม จังหวัดสระแก้วนะครับ หลวงปู่หมุนด้านล่าง นี่ แหวนจะเขียนลักษณะนี้เลยนะครับ พิมพ์ต่างๆเนี่ยจะต้องลึกแล้วก็ชัดเจนนะครับ ไม่เบื้อไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ แล้วก็ นี่ในส่วนของโค้ดมะตรงนี้นะครับ ดูเห็นไหม แหวน2วงเนี้ยตำหนิเขาจะคล้ายกันนะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกันเนาะ แต่ว่าหล่อนะครับ เลยทำให้เห็นไหม บางจุดเนี่ย ติดไม่ติดนะครับ เห็นไหม เราต้องดูลักษณะโดยรวมนะครับ การหล่อเนี่ยทำให้แหวนอาจจะเสียมิติไปได้นะครับ ก็ต้องดูโดยรวมหลายๆอย่างนะครับ ก็จะเทียบกับพวกบล็อกเกเนาะอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เจบอกว่าคิดว่าน่าสนใจนะ ก็คือส่วนตรงนี้ฮะ ด้านในของแหวนนั่นเองนะครับ ด้านในเนี่ยจะเขียนคำว่า เสา5ปี 2553 เห็นไหม ระบุปีด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีนะครับ ถ้าแหวนเนี่ยมีการใช้มานะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยเอาไปสวมใส่เนาะ ก็จะทำให้ตรงนี้อาจจะเลอะเลือนไปบ้าง ตื้นเขินได้นะครับ ก็ต้องพยายามดูให้ดีนะเอาตรงนี้ดีกว่าชัดดีนะครับ หากนะครับ ตำหนิหนึ่งที่เจว่าคิดว่าน่าสนใจนะครับ แหวนรุ่นนี้นะครับ ถ้าเก๊นะครับ ตรงคำว่าเสาเนี่ยเห็นไหม สระเอสอเสือนะครับ ตรงปลายสอเสือเนี่ย ถ้าตัวเก๊นะครับ จะขึ้นเป็น2แฉกอย่างนี้นะฮะ เป็น2แฉกตรงหูอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้ามีแฉกเดียวอย่างนี้ก็คือเป็นพระแท้นะ จดจำไว้นะครับ ถ้าเกิดสอเสือเป็น2แฉก ขึ้น2แฉกอย่างนี้เก๊ทันทีนะครับ วางได้เลยนะครับ ถ้าสอเสือขึ้น2แฉกเนาะ นี่ฮะ และแหวนรุ่นนี้นะครับ จะมีเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยครับ อยู่ช่วงบริเวณนี้เห็นไหม กับด้านบนตรงนี้นะครับ เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ถ้าหล่อมาก็จะติดเลยนะครับ ถ้าสภาพไม่ใช้นะ เนี่ย เส้นบังคับพิมพ์นะครับ พยายามจดจำนะครับ เส้นบังคับพิมพ์เห็นไหม นี่ นะครับ แล้วก็ด้านล่าง เท่านี้ครับ คุณดูแหวนเป็นแล้วนะครับ คุณดูแหวนเนื้อเงินเป็นแล้วนะครับ แล้วคุณก็จะได้รับแหวนแท้ๆอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าแหวนเนื้อเงินเนี่ย ถ้าเก็บดีจริงๆนะครับ แหวนเนี่ยจะใสได้เลยนะครับ อาจจะไม่ขุ่นแบบนี้นะเดี๋ยวเจเอารูปจากในหนังสือให้ชมนะครับ จะได้ ช่วยกันดูนะว่า แหวนแท้ๆสวยๆก็มีนะครับ นี่ ซูมออกนิดนึง นี่ฮะ จากในหนังสือนะครับ นี่คือแหวนเนื้อเงินนะครับ เสาห้ามหาเศรษฐีเห็นไหมจำนวนสร้าง500วงนะครับ นี่คือแหวนที่อยู่ในลักษณะที่เก็บดีนะครับ จะเห็นไหมว่าในช่วงของ โลหะนะครับ จะยังคงเป็นสีเงินอยู่นะครับ เนี่ยแต่ก็จะมีคราบความเก่านะครับ เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เห็นไหม เส้นบังคับพิมพ์ต่างๆนะครับ จะติด ชัดเจนนะ เดี๋ยวเจเอา อีกหน้าให้ดู อันนี้ก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ จะสร้างเยอะกว่าเนาะ 5,000 วง นี่เห็นไหม เส้นที่เจบอกเห็นไหม เส้นบังคับพิมพ์นะครับ สอเสือมีหางเดียว อย่างเงี้ยฮะ ดูง่ายครับ หน้าหลวงปู่แบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ มีแหวนรุ่นนี้นะครับ ก็ส่งมาให้เจ ชมได้นะครับ เจก็พอมีราคา รับเช่าหาอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่คิดว่าได้ความรู้เนี่ย ยังไงเจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกด Subscribe ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าดูจากใน YouTube นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดต้องการปล่อยพระนะครับ หรือว่าเป็นแหวนรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเจอแล้วเนี่ย ยังไงอยากปล่อยเนี่ย ทักเข้ามาหาเจได้นะครับ ช่องทางติดต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook หรือว่าช่องเพจนะครับ เจยินดี รับเช่าพระ นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆนะครับ สวัสดีครับ